สวัสดีค่ะพี่น้อง ว่าสิตอนเช้าๆ ค่ะ พี่น้องมาเบิ่งเด็กชายธงชัยชอบเจียวกานะจ๊ะ เพิ่นบ่ไปงานวันเด็กติ มื้อนี้ไปบ่เด็กชายธงชัย
เอาสิไปอยู่พี่น้อง ไปย้อมผมก่อน เริ่มเลยพี่น้องเอ้ย เด็กเอ้ย เด็กดีต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน หนึ่ง นับถือศาสนา สอง รักษาธรรมเนียมมัน สาม เชื่อครูอาจารย์ สี่ วาจานั้นให้สุภาพอ่อนหวาน ห้า ยึดมั่นกตัญญู หก ต้องเป็นผู้รู้และขนาน เจ็ด ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญ ต้องภาวนาบากบั่น ไม่เกียจไม่คร้าน แปด รู้จักออมประหยัด เก้า ต้องซื่อสัตย์ตลอด
แค่นี้แล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งเด็กชายบุญมีในค่ะวันนี้ค่ะ เด็กชายบุญมีหันหน้ามาแน่ บ่ไปนั่นรับขนมติ เด็กชายบุญมีศิลปะ
ยังก่อน
เด็กเอ้ย เด็กดี
บ่แม่น เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
ผู้ใหญ่ในวันนี้
ผู้ใหญ่คือวันนี้คือ
หรอก
หวีในวันหน้าพี่น้อง
จ้า เด็กชายบุญมีคักแล้วจ้า มื้อนี้พาไปเที่ยวงานวันเด็ก คือมาห่อชมพู่จ้า เด็กชายบุญมีกับเด็กชายธงชัยจ้า ห่อชมพู่มื้อนี้ค่ะ พี่น้อง กับเด็กหญิงชาติพร เด็กหญิงชาติพร หันหน้ามาดูเลย สวัสดีค่ะ